โค้งสุดท้ายลงทะเบียนม33เรารักกัน เหลือเวลาอีก 4 วันเท่านั้น ยอดล่าสุดแตะ 8 ล้านคน นายทศพล กฤษวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงการดำเนินการโครงการม33เรารักกัน ว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com เพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือเยียวยาค่าครองชีพจากรัฐบาล คนละ 4,000 บาท ซึ่งได้เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม โดยล่าสุดมียอดผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น 887,637 คน ซึ่งเหลือเวลาอีก 4 วัน ตนจึงขอย้ำผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้รีบดำเนินการลงทะเบียนภายในวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม